ะ แชะ EP นี้มาแล้วใกล้ถึงน้ำตกแล้วเห็นแต่ ลำไรลำไรนู่นไกลๆนู่นน่ะห้าขวบมันนี่ ห่อนแดดครับ สวัสดีครับคุณมาจากที่ไหนครับผม
อ๋อผมมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพเนาะ
ครับผม
เดินทางมาลำบากไหมครับ
อ๋อไม่ลำบากครับเรานั่งรถมาฟรีครับ
โอ้ไม่ลำบากเนาะไม่ได้ปั่นจักรยานมาครูก็รู้
มีคนขับรถให้ครับ ใช่ใช่ นี่ครับข้างหน้าเราก็ถึงน้ำตกแล้วนะครับนั่นน่ะเห็นมีสายๆไหลลงมานะครับ
อ๋อ บรรยากาศร้อนๆนี่ต้องมาชมน้ำตกนะครับ
ครับน้ำก็เยอะอยู่นะครับไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ย
ชมแล้วเอาแค่ตาดูแล้วก็สดชื่นขึ้นมาทันที
อืม ลงไปแช่น้ำกันไหมครับ
โอ้ ผมกลัวเนื้อผมเปื่อยครับผมไม่แช่หรอก
อ๋ออาจจะรักษาหายก็ได้นะครับ
อ๋อ
แต่รีบรีบเดินนะครับตรงนั้นจะได้ร่มๆครับตรงนี้แบบเหงื่อแฉะหลังแล้วเนี่ย
อ๋อแฉะเลยอ่ะ
นะ
นายไม่ชอบแฉะๆใช่ไหม
ไปนะครับ
แฉะๆนี่ชอบไหม
แฉะชอบไหมต้องชอบบางเวลา
โอ้ถ้าแห้งมันถ้าแห้งๆเป็นไง ถ้าเป็นแห้งๆ
ถ้าแห้งเหรอครับ
อ่ะ
มันก็เดินไม่ค่อยสะดวก
อ๋อ
อืม
มันไม่สะดวกแบบมันทำอะไรก็ติดขัดไปหมดฝืดๆ ใช่ไหม
ฮะ ไปนะครับ
อ๋อเพื่อนนี่
นี่ข้างหน้าจะถึงที่เก็บ
อ๋อ
เก็บค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานแล้วนะครับนะ
อ๋อต้องมีค่าธรรมเนียมด้วยเหรอวะ
ครับใช่ครับ เนี่ยเปิด8 โมงเช้านะครับปิด 5 โมงเย็นนะครับ
ติด อ๋อ
ผู้ใหญ่ก็
ถ้ามาสายกว่านี้ก็ไม่ได้เที่ยวเลยแหละงั้น
ผู้ใหญ่ก็นะครับ ผู้ใหญ่
ซื้อบัตรแล้วใช่ไหมเนี่ยเดินเข้าได้เลยใช่ไหม
ผู้ใหญ่คนละ 40 บาทครับเด็ก20 บาทนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตามนี้เลยใช่ไหม
นะครับตามที่ถ่ายไว้นะครับ
อ๋อพี่เป็นไกด์ที่ดีมากครับผม
นี่นะครับ อันนี้เป็นป้ายแนะนำ
อ่า
น้ำตกสาริกาครับนี่ครับ
อ๋อสาริกาความหมายของสาริกานี่คืออะไรครับรู้ไหมครับ
เนี่ยลองอ่านตามป้ายนี้ครับ
อ๋อ อ่า
มีอยู่5 ชั้นครับ
มี5ชั้นด้วย
แต่ละชั้นแล้วต้องเดินขึ้นไปไม่มีบันไดเลื่อนนะครับ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีลิฟต์ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อแต่มีแต่ลิปสติก
ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายไว้จุดชมวิวไว้ถ่ายแบบบรรยากาศนะครับเนี่ย
โอ้ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาฮะ ถ่ายรูปสนุกเชียว
โอ้สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยสีเขียวกับตัดหัวท้องฟ้านะครับ
อ่า
มาเต็มถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับเราตามถ่ายรูปครับมีคนตามถ่ายวิดีโอข้างหลังอีกหนึ่ง
อ่า
อันนี้นะครับ
นี่ก็สังคมก้มหน้าตั้งแต่กรุงเทพเลยใช่ไหมครับ อ๋อรออ่ะโอ้ดูดีอ่ะ โอ้ถ้าไม่มีคนนะมีแต่ป้ายนี่จะสวยมากอ่ะ
ถ่ายรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
โอ้นี่ก็ ล้อมไปด้วยภูเขานะครับผมว่ามันก็สวยงามนะครับผมเพิ่งเคยมานะครับ
ครับ มีเริ่มมีไอเย็นลงมาหน่อยนึงครับ
อ่าใช่
นั่นนะครับถ้าจะเข้าห้องน้ำก็อยู่ด้านนั้นครับอยู่ด้านซ้ายของป้ายอุทยานน้ำตกสาริกานะครับ
อ๋อ อืมเอาถ่ายรูปให้กูด้วยทีเนี้ย
ยังไงครับ
อ่ะยังไงยังไงดีเนี่ยเอา
บอลจะวอนนะ
ถือกล้องให้ถือกล้องให้
อ่า
เอาพี่เชเข้าไปเราถือกล้องให้ เข้าไปเข้าไป
ห้องนี้ก็ดีครับสีเขียวเขียว
เอ้าบอลออกมาแล้วอ่ะไม่ถ่ายกับเชเหรอ
เฮ้ยถ่ายวิดีโออยู่ปะนั่นน่ะ
พายุ
โอ้ยหยุดไปเลยหยุดไปเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยร้อนแดดจังเลยเว้ย
ดูเหมือนไม่ค่อยบ้าเหิงเนี่ย
โอ้ย ช่างร้อนเหลือเกิน
ร้อนเว้ย
อุทยานแห่งชาติ
สภาพเลยสภาพโอ้ยเฮ้ย
หน้ามันบังนะนี่เว้ยเอาหน้าออกมามันบังแสงเลย ร้อน โอ้ย ช่างร้อนเหลือเกินนะครับ
อ่านยังอ่านอยู่เหรอ
อ่ะอยู่อ่ะอยู่
ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ